ครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับ กล้วยหอมทองครับ หอมประทุม นะครับ ชุดทดลองปลูกครับ วันนี้ก็ ออกปีโน้มปีไม้เห็นแล้ว ผลผลิตแรกดูแลกันนิดนึงครับ หาไม้มาค้ำยันป้องกัน การล้มนะครับ ไม่มั่นใจก็เลยเสริมเข้าไปอีกนะครับ ดูใน YouTube ใช้ไม้ไผ่ลำเดียวนะครับ แต่ว่าผมไม่มั่นใจผมก็เลย เอาไม้ไผ่มาเสริมอีก นี่ หอมประทุมชุดทดลองปลูก นะครับ ต้นไม่ใหญ่มากนะครับ มาแล้ว ฝรั่งกิมจูครับห่อไปแล้ว10 กว่าลูกนะครับ มีมะนาว มี มะพร้าวน้ำหอมนะครับ น้ำหอม นี่ผลงาน เวอร์วังอลังการงานสร้างครับ กล้วยน้ำว้า แล้วก็จะมาดูต้นกล้วยหอมอีกต้นหนึ่งครับ นี่ ออกลูกให้เห็นแล้วครับ มาแล้ว1หวีนะครับ นับไปแล้วมี12ลูกนะครับ ดูทรงแล้วไม่น่าจะเกิน3หวี <laughs> ใช้ไม้ค้ำยันไว้เหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากต้นเล็ก กลัวเขาจะรับ เผื่อมีลมมานะครับ กลัวเขาจะหักเดี๋ยวจะไม่ได้ชิมนะครับ เนื่องจากเป็น ชุดแรกชุดทดลองปลูกก็จะดูแลกันนิดนึง นี่ มาดูครับ กี่หวีครับนี่กล้วยน้ำว้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9หวีครับ 9หวีน่าจะสุดละ นี่ ผลงานอีกอันหนึ่ง ละมุดครับ ละมุดปลูก ครับก็ฝากติดตามช่อง เล็กๆด้วยนะครับ สาระความรู้ทางการเกษตรแลกเปลี่ยนกันครับ ชุดนี้ก็9หวีนะครับ ตัดปีไปแล้วอ๋อตรงนี้แอบอยู่ตรงนี้อีก กี่หวีครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8นะครับ กำลังสวยเลยแต่วันนี้ไม่มีแดดนะครับ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดน้ำไม่ไหลแล้ว 5 โมงเย็นน้ำหยุดแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าครับครับสวัสดีครับ